สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอในเรื่องราวของบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 ตอนแรกไปครับ ในวันนี้ครับยังเหลือตอน 2 นะครับรถใหม่ป้ายแดงรถจักรยานยนต์อุปกรณ์เกี่ยวเนื่องอีกมากมายที่เราเตรียมนำเสนอและในงานนี้เองจะมีอีกหนึ่งงานนะครับที่จัดคู่ขนานกันนั่นคืองานมหกรรมรถยนต์มือ 2 ครั้งที่ 14 นะครับหรือ Used Car Show 2023 ครับสำหรับ Used Car Show 2023 นะครับงานนี้เป็นงานจำหน่ายรถมือ 2 ที่ผ่านการคัดคุณภาพ จาก ผู้ประกอบการแบรนด์ดังต่างๆ มากมายนะครับ เชื่อไหมครับ รถใหม่ป้ายแดงนี่เพิ่งออกตัวไม่นานณวันนี้มีจำหน่ายรถมือ 2 แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปเองก็ดีนะครับ ทางญี่ปุ่น รวมถึงซุปเปอร์คาร์อีกหลาย ๆ ค่ายครับท่านผู้ชมครับ ในงานนี้นะครับจะมีรถอะไรเข้าร่วมบ้าง เยอะแยะมากมายเป็นร้อยๆคันครับ ว่าแล้วไปดูกันครับ
เป็นที่ทราบมันดีอยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใครที่ซื้อรถ used car ในงานเราเนี่ยนะครับ เรามีการเซ็น MOU กับทุกค่าย ผมเชื่อแน่ครับว่าตลอดระยะเวลา 13 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีใครมา complain เรื่องรถนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจซื้อเขาก็จะมีdetail ของรถนั้นๆนะว่าเป็นรถ ที่ไม่เคยทำอะไรมาบ้างนะครับไอ้เรื่องการทำสีทำอะไรมันก็คงเป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องการที่ชนแล้วก็คัสซีคดหรือว่าเปลี่ยนตัวถังหรืออะไรอันนั้นผมกล้ารับประกันนะครับว่า ไม่ได้เกิดขึ้นในงานมหกรรมยานยนต์รถมือสองแน่นอนครับ ใครที่ซื้อรถ used car show ในงานบางกอก Used Car ของเราเนี่ยเรามีการเซ็น MOU กับทุกบริษัทนะครับ หากมีอะไรที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงเนี่ยก็เราก็จะเป็นตัวกลางที่คอยประสานให้ แต่ผมเชื่อแน่ว่าแต่ละบริษัทที่เขาคัดรถเข้ามาขายในงานเราเนี่ยเขาต้องเป็นรถที่ เป็นรถบ้านจริงๆ ที่ดีตามสภาพนะครับ ไม่มีการ มาแบบที่เราใช้โฆษณาว่าไม่มีการย้อมแมว นะครับ งานบางกอก Used Car Show ของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 มีนาถึง 2 เมษาครับ วันเปิดวันธรรมดาก็เที่ยงถึง 4 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงนะครับถึง 4 ทุ่ม
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ทุกสิ่ง ที่ใจฉันเคยใฝ่หา
All New Honda CRV What Life Truly Means วันนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
คุณกล้าพอไหม กล้าที่จะเปลี่ยน ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า New Haval H6 Hybrid SUV.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ภายนอกล้ำสมัย ภายในสุดพรีเมียม มาพร้อมห้องโดยสารกว้าง สบาย เป็นทุกอย่างเพื่อทุก moment ของครอบครัว New MG ES Comfortable.
Sport Two Tone พรีเมียมทุกสัมผัส ปลอดภัยกว่าด้วยระบบ AYC เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ล่าสุดแห่งดีไซน์ พรีเมียมใหม่ของความ grand ยกระดับความ high class ไปอีกขั้น ความภูมิใจครั้งใหม่ที่ grand กว่าที่เคย ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
สนับสนุนโดย บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ Mazda Ford Porsche Great Wall Motor Nissan ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
ท่านผู้ชมครับก็มาถึงปอร์เช่ครับวันนี้ผมอยู่กับพี่มาร์คครับพี่มาร์คธนบดีกุลทนนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายปอร์เช่ประเทศไทยพี่มาร์คสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
รถสวย สีงามมากแล้วก็ไฮไลท์อีกเพียบเลยพี่มาร์คปีนี้มีอะไรบ้างพี่ปอร์เช่
โอเคครับ คือปีนี้นะครับ งาน Bangkok International Motor Show เนี่ยนะครับธีมคือ Colorful Experience นะครับธีมของบูธเราเนี่ยเรียกว่า Dreams in Colors นะครับเพื่อไปเห็นนะครับ
ครับ
เราจะมีรถอยู่บนบูธเนี่ย 14 คัน เรียกว่าเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดที่ Porsche ประเทศไทยเคยนำมาเข้าโชว์นะครับ แต่ว่า 14 คันนี้สิ่งที่พิเศษคือรถหลากหลายสีมาก ไม่มีคันไหนที่สีซ้ำกันเลยนะครับเพราะรถยนต์ Porsche เนี่ยเสน่ห์ของเราคือเราเปิดให้ทุกคนเนี่ย configure รถได้ตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นสีภายนอก สีภายใน option ต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าแบบคุณฝันว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Porsche ยังไงนะครับ เราเนรมิตขึ้นมาให้คุณได้นะครับ เราเลยถึงเรื่องใช้เลือกใช้ธีมเรียกว่า Dreams in Colors นะครับ
เป็น dream car ที่สมบูรณ์แบบว่าอย่าง
ถูกต้องครับผม
ข้างหลังนี่สมบูรณ์มาก colorful แบบสีแบบสวยมากเลยพี่
ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ผมรู้สึกว่าเราเป็นประเทศเดียวนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าเราเกิดวันไหน เหตุผลเพราะว่าวันวันนั้นเนี่ยจะมีสีหนึ่งสีที่ถูกผูกไว้กับวันวันนั้น
จำตัว
เพื่อเป็นเหมือนกับเป็นสีนำโชคของเรานะครับ เราเลยเอาไอเดียนี้ไปคุยกับทาง Porsche Porsche ก็เลยบอกว่าได้งี้เดี๋ยวเราจะอนุมัติสร้างรถขึ้นมาที่เรียกว่า Porsche Thailand Edition นะครับรถคันนี้เนี่ยนะครับคันนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับคันนี้เป็นรถของ Porsche เขาสร้างขึ้นมาให้เราแล้วเอารถทั้ง 7 สีเนี่ยมารวมอยู่ในรถคันเดียวนะครับเพื่อเป็น inspire ให้คนเขาเห็นนะครับว่า 7 สีที่เราจะนำขายเนี่ยนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับสี 7 สีเป็นสี paint to sample นะครับ
ข้างๆก็เด่นไม่แพ้กันนะ
ถูกต้อง ใช่ครับ คันข้างๆเนี่ยนะครับคือ 911 Sport Classic นะครับ Sport Classic เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งรุ่นใน Icons of Cool Series นะครับ รถคันนี้เนี่ยนะครับพิเศษคือเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแต่ว่าขับเคลื่อนแค่ล้อหลัง แล้วมาพร้อมกับเกียร์ Manual Transmission 7 speed นะครับบนฟลอร์ของเราเนี่ยมีรถครบทุกรุ่นนะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ส่วนเร็วๆนี้นะครับรถรุ่นยอดฮิตของเราเนี่ยคือ Porsche Cayenne นะครับรถ Porsche Cayenne เนี่ยจะมีการเปิดตัวรุ่น Facelift นะครับเร็วๆนี้ แต่ถ้าเผื่อใครที่อยากจะหล่อบนท้องถนนก่อนคนอื่นนะครับ แนะนำครับเข้ามาในงานแล้วก็มาจับจองคิวไว้ก่อนเลยนะครับ รถก็จะเริ่มส่งมอบในปีนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้มาอยู่ที่ตีเพชรแล้วครับผมอยู่กับพี่ท็อปนะครับภูลทรัพย์วัฒนบุญผู้ช่วยผู้จัดการตีเพชรอีซูซุเซลพี่ท็อปสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แต่งสวยอีกแล้ว2รุ่นใช่ไหมครับรุ่นพิเศษรุ่นหนึ่งแล้วก็แต่งโชว์อีกรุ่นหนึ่ง
ใช่ครับใช่
detail เป็นยังไงบ้างพี่
ก็คันนี้นะครับเราก็เรียกว่าเป็นซีซั่นเพิ่มเติมแล้วกัน Master of Road เนี่ยเป็นแคมเปญที่เราจัดมาก็คือเมื่อปีที่แล้วซีซั่นแรกได้รับผลตอบรับที่ดีมากนะครับเราก็เลยต่อเนื่องมาเป็นซีซั่น2นะครับแต่ซีซั่น2เนี่ยแตกต่างจากซีซั่นแรกคือมันมีเส้นทางที่เขาเรียกว่าเร้าใจตื่นเต้นมากกว่า
ครับผม ครับ
นะครับก็คือเป็นเส้นทางในประเทศนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
ใช่ใช่ไปทำที่นิวซีแลนด์ใช่ครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่านอกจากเป็นคือเส้นทางแรกเนี่ยอาจจะเป็นแบบขับ
ไปทำที่นู่นมาเลย
ชิลๆใช่ไหมแต่เส้นนี้จะเป็นเหมือนกับการแข่งขันการพิชิตภารกิจ
ครับครับ
นะครับที่มีการแข่งขันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสนุกขึ้นเร้าใจขึ้นใช่ใช่
และอีกรุ่นหนึ่งด้านข้าง
ด้านข้างคือ MU-X นะครับก็เป็นรถอเนกประสงค์
ครับผม
PPV ของเรานะครับตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปก็คือเป็นรุ่นพิเศษครับเป็นเขาเรียกว่า Phantom Collection ก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าที่สนใจ MU-X ละกันนะครับก็คือรุ่น standard เราก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้เราเพิ่มขึ้นมาก็คือมีการตกแต่งเพิ่มเติมว่าจะเป็นตัวแม็กจะเป็นแม็กสีดำนะครับภายในเป็นสีดำนะครับและมีสีที่รุ่น
อ๋อ
standard ไม่มีคือสี Ira Grey Opaque ก็คือสีนี้นะครับ
อ๋อฮะ รุ่นอื่นๆก็เห็นมีจัดโชว์หลากหลายรูปแบบเหมือนกัน
ใช่ครับอย่างตัว V-Cross ตัวนี้นะครับก็คือเราเนื่องจากว่าปีในงานนี้เรามีการ launch ตัวเป็น accessory ของ Isuzu เลย
ครับผมอ๋อ
โดยตรง นะฮะก็คือตัวไอ้อย่างคันนี้เขาจะมีพวกกันชนหน้านะครับ
ครับ
ตัวขอลากเรือนะครับบันไดข้าง snorkel เนี่ยเขาคือเป็น accessory ของ Isuzu เราก็คือแน่นอนว่าเป็น accessory ที่เขาเรียกว่าพอติดตั้งเนี่ยเราไม่ต้องไป modify รถเลย
อ่าฮะ
แล้วมีการรับประกันจาก Isuzu ด้วยนะครับอันนี้คือเรา
โอ้
launch ขึ้นมาแต่นอกนั้นเนี่ยเราก็จะมีชุดแต่งต่างๆที่เรียกว่าเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ต่างๆเช่นตัวเต็นท์ที่อยู่บนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือตามไลฟ์สไตล์ที่เขาฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับครับ ครับผม
นอกจากตัวเขาเรียกว่าตัวออฟโรดแล้วนะครับเรายังมีตัว
ครับผม
racing ก็คือ X Series เราก็มาเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็มี
ตอบโจทย์ไวมันนะฮะตรงนี้
ใช่ครับแล้วนอกจากนี้เราก็จะเอาตัว standard มาแต่งเป็น racing หน่อยด้วยก็คือตัว Space Cab นะครับซึ่งเป็นเกรด
ครับ
กลางๆที่ลูกค้าสามารถที่จะไปแต่งเพิ่มเติมได้หรือจะเป็นรุ่น standard เป็น Highlander เราก็เอามานะครับหรือว่าเป็น Cab 4ตัวนี้เรามาครบครันเลยครับตัวนี้ลูกค้าชาวไทยเนี่ยมีความต้องการหลากหลายเนาะแล้วก็มีการออกแบบตัวแคมเปญหรือโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยมากมายเลยหลายหลากหลายแบบก็จะเป็นดาวน์น้อยผ่อนนานดอกเบี้ยถูกนะครับใครสนใจแบบไหนใครชอบแบบไหนมาคุยกันก็มางานมอเตอร์โชว์ครับอย่าลืมมาที่บูธอีซูซุนะครับแน่นอนว่าเรามีแคมเปญที่เรียกว่าถูกใจทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีรถทดสอบด้วยนะครับใครอยากมาลองรถนะครับตัว
ครับ ครับ
Mu X หรือตัว D-Max นะครับที่มีตัว Magic Eye ที่มีตัว ADAS เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมาลองกันได้นะครับแน่นอนว่ามาอีซูซุครับสนุกแน่นอนครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ณรงค์ เสตรายนนะครับกรรมการผู้จัดการเกตวอลมอเตอร์ประเทศไทยจะมาพูดถึงปีนี้คงไม่ใช่แค่ Good Cat อย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
ข้างหลังนี่หรูหราอลังการเลย
ใช่ใช่
ครับผมเป็นอะไรยังไงครับกับแท้งที่เคย เผยโฉมมา
ต้องถือโอกาสบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าปีนี้เป็นปีพิเศษจริงๆนะครับในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยนอกจากเรามาเอา
ครับ
Product มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นการเปิดตัวแบรนด์ใหม่
ครับ
นะครับอีกหนึ่งแบรนด์เข้ามานะครับหลังจาก 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดตัวแบรนด์ไปแล้ว 2 แบรนด์ก็คือตัว h a w a l และก็
ครับ
Ora ปีนี้นะครับแบรนด์
ครับ
Tank มาเรียบร้อยแล้วนะครับ Tank เนี่ยเป็นแบรนด์ SUV นะครับ Off-road Premium
ครับ
นะครับซึ่งเรานำมาจากประเทศจีนนะครับและอยู่ด้านหลังของผมเนี่ยเป็นที่นำมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับ All New GWM Tank 500 นะครับ Hybrid SUV นะครับอยู่ข้างหลังเราเรียบร้อยแล้ว
โอ้ครับ
นะครับ ORA ก็ยังเป็นขวัญใจนะครับน้องเหมียวไฟฟ้าที่คนไทยส่วนมากยังติดตามอยู่นะครับวันนี้เรามาทั้ง ORA Good Cat GT นะครับซึ่งมีดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย 0.59% นะครับแล้วก็แถมฟรี home charger ด้วยนะครับ ตัว ORA รุ่นปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 400 Pro หรือ 500 Ultra นี่ก็มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 1.85% เท่านั้นแถมฟรี home charger ด้วยนะครับแล้วก็ข้ามมานิดนึงขออนุญาตนะครับก็คือตัว Haval นะครับ Haval นี่คือสุดพิเศษจริงๆนะครับสำหรับ Haval ใครกำลังหารถยนต์ SUV สำหรับครอบครัวนะครับ สำหรับ Model Year 2022 นะครับอันนี้คือ Deal of the Year แล้วนะครับก็คือภายในงานนี้ลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0%
ไอ้โห
นะฮะกลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับแต่ถ้าลูกค้ายังอยากจะได้ตัวที่เป็นหน้าใหม่
โอ้โห
Model Year 2023 ก็ดอกเบี้ยขยับขึ้นมาเป็น
ครับ
0.99 นะครับ
ก็เพิ่มมานิดน้อย
นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากจะไปตัว
ครับผม
plug-in นะครับ plug-in เลยก็เพิ่มดอกเบี้ยนิดนึงนะครับ 1.59% เท่านั้นเอง ก็วันนี้อยากถือโอกาสนะครับ เชิญท่านผู้ชมนะครับเข้ามาเยี่ยมชมบูธ Great Wall Motor นะครับในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 นะครับภายใต้ธีมเราเรียกว่า The Ultimate Drive นะครับก็ในภายในงานเนี่ยจะได้มีโอกาสสัมผัสรถที่เป็น XEV ของเราทุกรุ่นนะครับแล้วก็ มีโอกาสได้ทดลองขับรถทุกรุ่นเช่นกันนะครับก็อยากถือโอกาสนะครับให้เปิดใจนะครับกับเรื่องยานยนต์ไฟฟ้านะครับเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่อนาคตแล้วนะครับมาเคาะประตูอยู่หน้าบ้านเราแล้วนะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาทดลองขับนะครับได้มาตัดสินใจและพร้อมรับแคมเปญดีๆในงานเรียนเชิญนะครับที่บูธ Great Wall Motor นะครับในงานมอเตอร์โชว์นี้ครับ
บูธนิสสันนะคะในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นี้นะคะมา ภายใต้แนวคิดนะคะนิสสันก้าวล้ำเพื่อคุณค่ะ นิสสันอยู่เคียงข้างคนไทยมากว่า 70 ปีแล้วนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ยานยนต์ใหม่ๆนะคะที่เรานำเสนอให้กับคนไทยนะคะในวันนี้นะคะแน่นอนถ้าพูดถึงนวัตกรรมก็คือ Nissan Kicks e-Power นะคะเราได้ เปิดตัวโมเดลใหม่นะคะในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Nissan Terra Sport นะคะซึ่งเปิดตัวต้นเดือนที่ผ่านมานี้นะคะมาด้วยความสปอร์ตสีเทา Stealth Grey นะคะแล้วก็มีอีก 2 รุ่นที่เรานำมาจัดแสดงในงานนี้นะคะก็คือ Nissan Almera และก็ Nissan Navara ค่ะส่วนในข้อเสนอพิเศษนะคะเฉพาะในงานมอเตอร์โชว์นี้นะคะเรามีข้อเสนอพิเศษไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ย 0% นะคะหรือผ่อนนานถึง 84 เดือนค่ะ และข้อเสนอพิเศษนี้นะคะไม่ได้มีแค่เฉพาะงานมอเตอร์โชว์นี้เท่านั้นนะคะยังมีที่โชว์รูมนิสสัน 170 แห่งทั่วประเทศค่ะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะให้มา เยี่ยมชมบูธนิสสันมาทดลองแล้วก็เลือกชมผลิตภัณฑ์นิสสันค่ะที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 14 นี้ด้วยค่ะ
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
New Nissan Kicks e-Power
เฮ้ย
เปลี่ยนทุกเส้นทางของคุณให้เร้าใจกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยี e-Power ใหม่ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%เปลี่ยนน้ำมันเป็นไฟฟ้า แรงกว่าประหยัดกว่า
ประสบการณ์ใหม่ คันนี้ใช่เลย New Nissan Kicks e-Power
คุณกล้าพอไหม กล้าที่จะเปลี่ยน ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า New Haval H6 Hybrid SUV
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
ภายนอกล้ำสมัย ภายในสุดพรีเมียม มาพร้อมห้องโดยสารกว้าง สบาย เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ของครอบครัว New MG ES Comfortable
Sport Two Tone พรีเมียมทุกสัมผัส ปลอดภัยกว่าด้วยระบบ AYC เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
My style.
My Fazzio. ใหม่ Yamaha Fazzio Trendy Scooter
Gen ใหม่สไตล์เนี้ย
Gen ใหม่สไตล์
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
สนับสนุนโดย Lamina Digital EVS Boost ฟิล์มดิจิทัลประหยัดพลังงานเพื่อรถ EV ยุคใหม่ BRG Yamaha
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของ BRG Group นะครับ ผมอยู่กับคุณแอมนะครับ คุณอัจจิมาศรีรัตนประภาสกรรมการผู้จัดการ BRG Group จำกัด จะมาพูดคุยถึงรถเด่นๆใน BRG วันนี้ สีแดงสดเลย Corvette นะฮะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
detail เป็นยังไงคุณแอม
คันนี้จะเป็น Chevrolet Corvette Stingray นะคะ C8 3LT นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งZ51 ด้วยค่ะ
ดูดุมากเลยนะครับ ตั้งราคาขายไว้เท่าไหร่ Corvette ตัวนี้
คันนี้อยู่ที่ 9,950,000 บาทค่ะ
แล้วนอกจากตัว Corvette เองมีอะไรบ้าง เห็นรถตู้ก็เยอะนะครับ BRG วันนี้เอารถตู้เข้ามาพอสมควร
ใช่ค่ะก็จะมี Alphard นะคะ
ครับ
แล้วก็ Voxy
สี่ฮะ
แล้วก็ Step Wagon ค่ะ
ครับ การตกแต่งหรือว่า target ของแต่ละรุ่นต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวVoxy กับตัว Alphard เนี่ยจะแต่งโดยชุดแต่ง MZ Speed
สปีด
ส่วนตัว Step Wagon เนี่ยจะเป็นชุดแต่งคูลค่ะ ซึ่งชุดแต่งคูลเนี่ยก็ปีนี้เราก็ค่อนข้างจะโปรโมทค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าค่อนข้างใหม่
ครับผม นอกเหนือจากทางรถตู้ รถสปอร์ต เรายังมีรถหรู high-end อยู่ด้านหลัง
อ่า
Carlsson เนาะที่เป็นสำนักแต่งของเขา
ใช่ค่ะ ซึ่งก็อยู่ภายใต้ของ BRG เหมือนกันนะคะ
ครับผม
ซึ่งเราเป็นตัวแทนของชุดแต่งเขาอยู่แล้ว ก็คือตัวนี้จะเป็น S300 นะคะ
ครับ
ซึ่งเรานำมาแต่ง Carlsson ซึ่งคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้ามาดูของจริงเนี่ยคือสวยมากๆ ข้างในนี่คือสวยมากๆค่ะ
แล้ววันนี้พิเศษ เพราะทำราคาพิเศษมานำเสนอลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะใช่ อยู่ที่ 4,990,000 บาทค่ะ ค่ะ ก็ในงานนี้นะคะ BRG มาในนาม MZ Speed นะคะ ก็คือถ้าเข้ามาในงานก็มองหาป้าย MZ Speed ได้เลยนะคะ บูธจะอยู่ที่เข้า Challenger 1 ประตู 3 ก็ได้นะคะ ก็ตรงเข้ามาก็จะเจอบูธของเราเลยค่ะ และปีนี้ก็ครบรอบ 48 ปีด้วยอะค่ะ ก็อยากจะให้เข้ามาชมบูธกันนะคะ เผื่อมีแคมเปญมีอะไรเราจะได้ดูแลกันไปอะค่ะ
ฝากไว้ครับกับผู้นำเข้าอิสระรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับ BRG Group รถยนต์มากมายลองเข้ามาดูครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเบอร์โยใหม่นะกับ 408 EHEV คันนี้นะครับเขาตั้งราคาไว้ 2.79 ล้านจำหน่ายแล้วนะ ไม่ใช่ว่ามาแสดงอย่างเดียวนะครับ รายละเอียดของเขามาจากเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ขุมพลังเครื่องยนต์ของตัว 408 PHEV นะเป็นระบบไฮบริดทำงานระหว่างตัวเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับ 180 แรงม้า ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 225 แรงม้า น่าสนใจตรงที่ว่ารถไฟฟ้าคันนี้นะ ดีไซน์ของเปอร์โยในการออกแบบแต่ละครั้ง งดงามตลอดครับ เข้าสู่ใจผู้ใช้รถใช้ถนนทั่วโลกตลอดนะ แล้วก็ตัว 408 นั้นเป็นรูปแบบของรถในสไตล์ท้ายลาดหรือเป็นแฮชแบ็กนะครับณวันนี้การออกแบบรถสไตล์แฮชแบ็กกลับมาอีกครั้ง ซึ่งเราสังเกตเห็นจากหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ ยี่ห้อที่ทำเข้ามาในครั้งนี้ อีกรุ่นหนึ่งที่เปิดราคาจำหน่ายพร้อมกันนั่นก็คือ 2008 ที่เป็นในรูปแบบของไฟฟ้า ตัวนี้นะครับตัวของมอเตอร์ไฟฟ้านั้นให้พละกำลังทั้งหมดนะครับ 50 กิโลวัตต์หรือ 136 แรงม้า การชาร์จของเขาเต็มแบตเตอรี่ 100%นะครับ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงเท่านั้น ถือว่าเป็นการพัฒนาล่าสุดนะที่เปอร์โยพัฒนาในส่วนของแบตเตอรี่เข้ามา ตรงนี้นะก็เปิดราคาจำหน่ายรถใหม่ทั้ง 2 รุ่น ทั้งตัว 2008 ไฟฟ้า รวมถึง 408 PHEV ครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ เข้ามาดูได้กับแฟนค่ายสิงโตเปอร์โยครับ ท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ด้านหลังครับ Mercedes AMG G63 นะครับ มากับราคาค่าตัว 17,920,000 บาท สมรรถนะของรถคันนี้ไม่ธรรมดา ขุมพลัง V8 4.0 ลิตรนะครับ 585 แรงม้า พร้อมกับแรงบิด 850 นิวตันเมตร ท่านผู้ชมครับ เกียร์ของรถคันนี้นะเป็น AMG Speed Shift 9 จังหวะ 0 ถึง 100 ทำได้ในเวลา 4.5 วินาทีนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดล็อกไว้ที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณผู้ชมก็เห็นนะครับ สีสันสดใสตกแต่งดุดันแบบนี้นะครับ กับค่าตัว 17,920,000 บาท Mercedes AMG G63 ครับหนึ่งในดาวเด่นของ Mercedes ในปีนี้กับงานบางกอก International Motor Show ครับ
ก็เป็นกลุ่มของ Lamina Digital Boost ค่ะพี่หน่อย ซึ่งมันประกอบไปด้วยกันในหลายซีรีส์เข้ามาด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้ง Lamina Ceramatrix ที่เป็นเซรามิกฟิล์มอันดับหนึ่งของเมืองไทยที่เราเปิดตัวมานานกว่า 7 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นที่นิยมสูงมาก เพราะเป็นเซรามิกแท้ตัวจริงนะคะถัดจากนั้นมาก็ Mystery Boost นะคะ เป็นฟิล์มสีพิเศษนะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพดวงตาด้วย ก็เป็นฟิล์มที่ส่งเสริมการใช้สัญญาณดิจิทัลต่างๆ เหมือนกัน และซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่เป็นที่มาของ Concept Boost ในปีนี้ก็คือในเรื่องของกลุ่ม EV Boost นะคะ มีทั้ง EV Boost แล้วก็ EVS เราแนะนำว่าถ้าลูกค้านะคะใช้ไม่ว่าจะเป็นรถ EV Hybrid ก็ตาม หรือว่าจะเป็นสันดาปภายในก็ตามนะคะ เป็น smart car แล้วเนี่ยเลือกฟิล์มที่ส่งเสริมสัญญาณดิจิทัล เป็นกลุ่ม Lamina Digital Boost แล้วก็ตอนนี้เราก็แนะนำฟิล์มที่ได้รับรางวัลมากมายนะคะ ล่าสุดน้องใหม่ของเราก็คือ EVS ที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมล่าสุดดีเด่นนะคะ แล้วก็ยังมี EV Boost แล้วก็ Ceramatrix ด้วยค่ะ แม้กระทั่งเรื่องนวัตกรรมต่างๆสำคัญก็จริง แต่สิ่งที่ลูกค้าของเราต้องการมากคือการกันความร้อนและรังสี UV ที่มีประสิทธิภาพ มันต้องบอกว่าโอ้โหใช้เซรามิกร้อนมากเลย แน่นอนค่ะ มันมีเซรามิกน้อยมาก อยู่ในนั้นเวลาเราใช้แล้วเนี่ยสัญญาณต่างๆผ่านได้ ปรากฏว่าความร้อนก็ผ่านก็ไม่ได้เหมือนกัน ร้อนมาก แบบนี้นะคะอาจจะต้องเลือกในการที่จะเปลี่ยนฟิล์มเหมือนกันเพราะว่าบ้านเราพี่หน่อย ร้อนมากแล้วตอนนี้เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ
ใช่ใช่
ก่อนที่จะเที่ยวสงกรานต์เนี่ยลองเช็คสภาพฟิล์มของเราดูนะคะถ้าไม่ชอบหรือไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเรื่องคุณภาพหรือความร้อนนะคะ
ครับ
ลองพิจารณาลามิน่าฟิล์มค่ะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
สำหรับลูกค้าลามิน่าฟิล์มที่มาจองในงานนะคะ แล้วก็เรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ 770 แห่งทั่วประเทศเรียกว่าจองที่นี่นะคะ ติดได้ทั่วประเทศรับประกัน 7 ปี เราอยู่มาปีนี้เป็นปีที่ 28 แล้ว ถ้าท่านใช้ฟิล์มของเราแล้วเนี่ยมีข้อสงสัยหรือประเด็นต่างๆเนี่ยสามารถจะสอบถามศูนย์ตัวแทนจำหน่ายของเราที่อยู่ทั่วประเทศได้เลยค่ะ งานบางกอก International Motor Show นะคะ ในปีนี้เรียกว่ามาเต็มที่แล้วนะคะเต็ม steam แล้วอ่ะมันไม่มีโควิดแล้วนะคะ มาเดินเที่ยวด้วยกันอย่างสบายใจนะคะ มาดูมาชมเทคโนโลยีใหม่ๆ ด้านยานยนต์เสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ลามิน่าฟิล์มนะคะ มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เรื่องของฟิล์มกรองแสง นอกเหนือจากนั้นเรายังมีฟิล์มกันสะเก็ดหิน มีสินค้าทูเล่เป็นอุปกรณ์บรรทุกสัมภาระ นอกเหนือจากฟิล์มกรองแสง หรือฟิล์มกันสะเก็ดหินนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ชั้นนำเลย L Lux เป็น car detailing ที่เรานำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษ ถ้าอยากให้รถสวยงามดูแลรักษาง่ายนะคะ แวะเข้ามาพูดคุยกับบูธของเราได้เลยค่ะ
ในงานนี้เราเสนอผลงานที่เราทำ R&D มาใช้เวลาหลายปีทีเดียวนะครับในการใช้ ก๊าซไฮโดรเจนในการเป็นพลังงานนะครับซึ่งสินค้าก็อยู่ข้างหลังผมนี้ก็จะเป็นรถ ROV นะรถออฟโรดที่ประยุกต์ใช้พลังงานไฮโดรเจนนะครับในถังคาร์บอนไฟเบอร์มาเป็นพลังงานเพื่อขับเคลื่อนรถ 1,000 เทียบเท่ารถ 1,000 ซีซีนะครับ รถคันนี้เราทำงานร่วมกับ Toyota นะครับภายใต้บริษัทลูกของเขาชื่อว่า Lexus International ใช้เวลาถึง 8 ปีในการคิดค้นแล้วก็สร้างจนสำเร็จนะครับ ตอนนี้ได้การ test drive มาแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จทีเดียวนะครับโซนต่างๆที่จะเสนอในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่เรานำประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในกลุ่มต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม commuter นะครับที่เป็นรถที่ขายดิบขายดีในปัจจุบัน ปีนี้ก็เปิดสีสันใหม่รุ่น Exciter เป็นรถ moped นะครับที่รถครอบครัวที่มีอัตราเครื่องยนต์ที่สูงที่สุดคือ 115 55 cc นะครับอันดับต่อมาก็จะเป็น Max Series นะครับเรามีรถ T-Max X-Max และ N-Max นะครับซึ่งเราภูมิใจมากว่าเป็นรถสกูตเตอร์ที่ยอดนิยมนะฮะปัจจุบัน X-Max เนี่ยก็ใส่ฟังก์ชันเต็มมีฟังก์ชันของการประยุกต์ใช้ GPS เข้าไปใน รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เชื่อมกับมือถือด้วยตามระบบ Y Connect ถึงเวลานี้เราเปิดตัว น้องรุ่นน้องก็คือรุ่น NMAX นะเป็นสีสันใหม่ขึ้นมานะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับก็อยากขอเชิญชวน ทางผู้ชมนะครับมาติดตามมีอยู่2รุ่นที่น่าสนใจที่เอ่ยถึงก็คือเรื่องของรถรุ่น MT-07 นะครับซึ่งเป็นรถรุ่นที่รถบิ๊กไบค์ที่น้ำหนักเบาอัตราเร่งแรงประหยัดน้ำมันและราคาจับต้องได้นะครับเปิดตัวในงานนี้เลยนะครับมีจอ TFT เต็มจอจอสีนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับมือถือได้ด้วยเปิดตัวในราคา 305,000 บาทแล้วก็มี voucher พิเศษในงานนี้เท่านั้นนะครับอีกรายการหนึ่งก็จะเป็น XSR 155 เป็นรถแนว Heritage นะครับซึ่งเป็นรถที่ สำหรับคนที่มีประสบการณ์ขี่มอเตอร์ไซค์มาพอสมควร และต้องการอะไรที่เป็นคลาสสิกขี่แบบชิลๆเราเปิดตัวเป็น Limited Edition นะฮะให้ชุดแต่งเต็มครบ ก็มีค่าใช้พิเศษสำหรับมอเตอร์เช่นกัน ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาชมในงานมอเตอร์โชว์ของเรา ซึ่งนำเสนอนวัตกรรมใหม่ครั้งแรกของโลกในประเทศไทย เราภาคภูมิใจมากในเทคโนโลยีที่ความสำเร็จตรงนี้นะแล้วก็เชิญชมสินค้าที่เราพร้อมมีพนักงานตอบคำถาม และเงื่อนไขพิเศษให้ทุกท่านตลอดงานครับ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรายงานพิเศษบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 ครับ งานนี้ยังมีถึง 2 เมษายนนี้นะครับ ท่านที่ไม่ได้มารับชมงานรีบมาดู ท่านใดที่สนใจรถหารถใหม่อยู่รีบมาดูครับ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งจนถึง 5 ทุ่มทางททบ 5 กด 5 ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ